นี่แกหาว่าฉันไม่มีเงินเหรอ ได้ ก้มลงไปเก็บซิ
มัวยืนบื้อทำไมล่ะ เก็บขึ้นมาซะสิ ทิ้งมาก่อน แค่เก็บขยะยังทำได้ไม่ใช่หรอ จะอายทำไม
สำนึกบุญคุณฉันไว้ซะด้วยนะ ที่ครั้งหนึ่งทำให้ชีวิตแกได้จับเงินมากขนาดนี้
CVM Film.
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ ค่ะคุณแม่ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กระเป๋าตังค์ เอาไปลืมไว้ที่ไหนเนี่ย เอ้าหนู มีอะไรหรือเปล่าลูก
เมื่อกี้ผมเก็บกระเป๋าได้ อยู่ข้างรถที่จอดหน้าร้านนะครับ ผมจำได้ครับ ว่ารถคันนั้นเป็นรถของคุณ
ใช่จ้ะ ขอบใจมากนะหนู ถ้าไม่ได้หนูพี่แย่แน่เลย
ไม่เป็นไรครับ
นี่ หนูไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
ผมไม่ได้เรียนครับ บ้านผมจน ผมเลยมาเก็บขยะ จะได้มีเงินดูแลปู่ย่าครับ
โหลูก มาเก็บขยะข้างถนนมันอันตรายนะ เอางี้ มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านพี่ไหม เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
พี่พูดจริงเหรอครับ
จริงสิ ไว้พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
โยก วันนี้เธออยากกินอะไรเธอสั่งให้เต็มที่เลยนะ
หืมน่ารักที่สุดเลยแฟนใครเนี่ย
ไปนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ วันเกิดหยกมาที่ร้านนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้สิจ้าที่รัก
แหม ทำอะไรเกรงใจกอขอคออย่างฉันหน่อยนะ
แหมเพื่อน ชินได้แล้วนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ
ปีเตอร์ นั่นมันใช่เด็กเก็บขยะหรือเปล่า
เฮ้ย แกมันเด็กเก็บขยะดิ
จริงด้วย ถึงว่าทำไมหน้าคุ้นๆ นี่ฉันไม่ได้จำผิดใช่ไหม
ครับ ถูกแล้วครับ
หูย ดูสิ จากเด็กเก็บขยะกลายมาเป็นเด็กเสิร์ฟได้ เก่งไม่เบานะเนี่ย
ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลย ก็แค่เปลี่ยนจากเก็บขยะ มาเก็บของที่ชาวบ้านเขากินเหลือแค่นั้นแหละ
นั่นสิ ไม่รู้ว่าอาหารเหลือของเราวันนี้จะไปกินด้วยไหม
อีหยุดพูดเลยแก นี่ เมนูแนะนำน่ะ เอามาสักสองสามอย่างก็แล้วกัน
แล้วบีมล่ะจะเอาอะไร
อืมไม่เอาอ่ะ
เอาแค่นั้นแหละ ไปได้แล้วไป
ครับ
พวกแกสั่งกันมากินลงได้ยังไงอ่ะ ฉันนะแค่เห็นหน้ามันก็จะอ้วกของเก่าออกมาอยู่แล้ว
ใจเย็นๆนะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าร้านนี้คือร้านของใคร เราอย่ามีปัญหากันที่นี่เลย
อ้าว พวกเธอจะมาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ
สวัสดีครับคุณจุ๋ม
สวัสดีค่ะคุณจุ๋ม
พวกเราอยากแวะมาอุดหนุนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วท่านประธานเองก็ฝากความคิดถึงมาให้คุณจุ๋มด้วยนะคะ
ขอบใจจ้า ฝากบอกคุณประเสริฐด้วยนะว่าฉันเองก็คิดถึง
ครับ
ค่ะ
แล้วนี่สั่งอะไรกันหรือยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอ
ทำไมคุณจุ๋มเอาเด็กเก็บขยะมาเป็นเด็กเสิร์ฟล่ะครับ พวกผมเป็นห่วงนะ
นั่นน่ะสิคะ ถ้ามันขโมยของในร้านขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่หรอก ถ้าเขานิสัยขี้ขโมยจริง เขาคงไม่เก็บกระเป๋าลูกสาวฉันมาคืนให้หรอก
ไม่ใช่ว่ามันกำลังวางแผนให้เราตายใจอยู่หรอคะ
เอานะเขาไม่น่าจะมีนิสัยแบบนั้นหรอก เอาล่ะเอาล่ะ เชิญพวกเธอตามสบาย นั้นฉันขอตัวก่อน
ครับ
ค่ะ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ
เดี๋ยวก่อน หยุดเลยนะ จะกินได้ไหมเนี่ย มือแกสกปรกหรือเปล่า ทำไมไม่ใส่ถุงมือมาก่อน ฉันไม่กินหรอกนะของแบบนี้นะ
รีบไปเปลี่ยนมาใหม่เลยนะ ไม่งั้นฉันร้องเรียนแกแน่
แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่รับอาหารจานนี้ ผมต้องจ่ายเงินเองนะครับ
เรื่องของแก ใครใช้ให้แกมักง่ายเองล่ะ
เร็วๆเลย รีบไปเปลี่ยนเลยนะ ฉันหิวแล้ว
ครับ อาหารครบแล้วนะครับ
ก็แค่เนี้ย
เอ้า ทำไมไม่ไปอีกล่ะ มัวรออะไรอยู่
คือผมต้องขออนุญาตคุณลูกค้า คิดเงินก่อนนะครับ
อะไร นี่แกจะรีบไปไหน ไม่รู้ได้ไงว่าฉันรู้จักกับเจ้าของร้าน
คือมันเป็นนโยบายของทางร้านนะครับ เราปฏิบัติแบบนี้กับลูกค้าทุกคนนะครับ
เออ รีบเอาเครื่องสแกนเงินออกมา
ต้องขอโทษจริงๆนะครับคุณลูกค้า คือเครื่องสแกนของเราเสียครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกชำระเป็นเงินสดไหมครับ
เฮ้ย นี่แกตั้งใจกวนประสาทฉันเหรอ
นั่นสิ แกล้งกันชัด
เออเปล่าๆนะครับ คุณลูกค้าใจเย็นกันก่อนนะครับ ทางร้านเราเครื่องเสียจริงๆครับ ถ้าคุณลูกค้ามีเงินสดไม่พอ ผมสามารถแนะนำตู้กดเงินสดใกล้ๆได้นะครับ
นี่แกหาว่าฉันไม่มีเงินเหรอ ได้ งั้นแกเอาไป ทีนี้พอใจแล้วหรือยัง ก้มลงไปเก็บซิ
ๆมัวยืนบื้อทำไมล่ะ เก็บขึ้นมาซะสิ ทิ้งมาก่อน แค่เก็บขยะยังทำได้ไม่ใช่เหรอ จะอายทำไม
ใช่ สำนึกบุญคุณฉันไว้ซะด้วยนะ ที่ครั้งหนึ่งทำให้ชีวิตแกได้จับเงินมากขนาดนี้ เอาเก็บซะสิ
ไม่ต้องเก็บ ต้นน้ำถอยไป
นี่เธอเป็นใครอะยุ่งอะไรด้วย
ก็เป็นลูกเจ้าของร้านนี้นะสิ ไป เก็บเงินของเธอแล้วออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
เออเออคือ
อาหารอะถ้าไม่เต็มใจจะกินก็ไม่ต้องมากินแล้วอีกอย่างร้านของฉันก็ไม่ต้อนรับคนที่จิตใจสกปรกแบบพวกเธอด้วย
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือว่า
ไม่ต้องมาแก้ตัวฉันจะโทรหาคุณประเสริฐแจ้งทุกเรื่องให้ท่านทราบ
ไม่ต้องแล้วลูก แม่ได้ยินหมดแล้วลูก แล้วแม่ก็ได้แจ้งคุณประเสริฐไปหมดแล้วด้วย
ฮะ อะไรนะ
แล้วแบบนี้จะไม่โดนไล่ออกกันหมดเหรอ
ช่วยไม่ได้นะ ตัวเองทำอะไรไว้ ก็รอรับผลนั้นแล้วกัน
ไป ออกไปจากร้านฉันได้ละถ้ายังไม่รีบไปฉันจะแจ้งตำรวจ
โอ๊ยไม่เอาครับผมไปแล้วครับ
ไปเลย
ขอบคุณนะครับคุณลูกหมู ขอบคุณนะครับคุณจุ๋มที่ช่วยผม
ไม่เป็นไรหรอก
ว่าแต่ทำไมคนพวกนั้นถึงต้องแกล้งเธอด้วย
มันเป็นเพราะวันที่ผมเข้าร้านมาวันแรกครับ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่
แกอย่าทักสิ เฮ้ยกระเป๋าตังค์นี่
เฮ้ย นี่ ฉันเห็นก่อนนะ
นั่นสิ จะเอาไปคนเดียวได้ยังไง ต้องแบ่งๆกันสิ
พูดอะไรนายก ทำไมต้องแบ่ง ฉันเห็นก่อน มันก็ต้องเป็นของฉันสิ
น้อยๆหน่อยปีเตอร์ มากันตั้งสามคนก็ต้องแบ่งกันสิ
ฉันไม่แบ่ง
ต้องแบ่ง
ฉันไม่แบ่ง
กระเป๋าตังค์นี่
พูดไม่รู้เรื่องได้ไงบีม
ปีเตอร์ ดูนั่นสิ
เฮ้ย นี่แก เอากระเป๋าตังค์ไว้ฉันนะ
ใช่ พวกฉันเห็นก่อน แกไม่มีสิทธิ์เก็บเอาไปนะ
พี่เพิ่งเห็น แปลว่ากระเป๋านี้ก็ไม่ใช่ของพี่นะสิครับ
หืมอย่ามาต่อล้อต่อเถียงนะ ส่งกระเป๋ามาให้ฉันเฮ้ยฉันบอกให้เอามาให้ฉัน
ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยนี่ฉันบอกให้เอามาให้ฉันไง
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับความรักเด็กครับช่วยด้วยครับ
นี่
โถ เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันต้องขอบใจเธอมากๆนะ
ไม่เป็นไรครับ แค่เรื่องเล็กน้อยเอง
เรื่องเล็กน้อยอะไรล่ะจำไว้นะ ความซื่อสัตย์และความดี มีค่ายิ่งกว่าเงินทองในโลกนี้ซะอีก ความดีของต้นน้ำเหมือนเพชรในสังคม รักษาไว้ให้ดีๆล่ะ
ครับ คุณจุ๋ม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ